อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย รุ่นนางมาอยู่ดาวไกลจากนครคำมากับผัวกาดำอยู่หน่วยผู้ขั้นสามสอน อาณาทนคนทอตำแต่ต่อจนตินไข่ได้โน บ่เคยทุกข์อยากให้ปานนี้ก็คอยโทษ ปานในโนจังสิพ้นความวิบากทนทุกข์โนพอเอ่ย อุกน้ำทรายกระดำคำมาได้นอนกัน เที่ยวขุดมันอยู่ใน ดาว กินไปเอ้ยสืบมือยัง ม้วนอาหารเพิ่นแบ่งให้ก็กินได้อยู่บ่นาน ความวิบากได้จากบ้านน้ำก่อนท่านดำหมองโนพี่เอ๋ยโนพี่เอ๋ย